เห็นไหมห้าพันเอาแล้วเนี่ยลุงเลย
ช่วงนี้ร้อนเงิน
ลูกเธอหาเงิน
ห้าพันมันต้องตามไป
อ่ะถ้าน้าแอดถอนขนนักแร้ด้วยก็ให้อีกสองร้อยก็เอา
ตีดเลยมึงอีกค่ะ
โกน
นึกถึงยายนะ
โกนขนหน้าแข้งอีกนิด
ได้เดี๋ยวเอาขาพลาสติกมาป้องป้องป้องเห็นไหม
แอด นี่นะการหาเงินของลูกชาย
มัน
เออเห็นไหม
ฉัน
ไม่เป็นไร
นี่มันไม่ใครทำได้นะเนี่ย นะอย่าไปพวกหัวกลางทีเดียวก็แนไปล็อกข้างหลัง
ทำทรงยายก่อนไงนี่ออกทรงยายไหม
ดูดูกันไกลมันมีตั้งกี่อันแกดูสิ
เขามีเยอะแยะเลยเขามีเป็นชุดเออ
นายอีก็ซื้อแต่ว่าไม่ได้ทำเองนะเนี่ย
แล้วใครไปตัดให้เขาล่ะ
วันนั้นนายแอดเหลมให้แล้วมันก็ไม่ได้เรื่องมันเลยไปจ้างเขาตัด
หัวหอม
วันนี้แอดเป็นลมเออเอายาแม่เปล่า
เปล่าเปล่าเอายา
เนี่ย
Head and Shoulder ของแม่พี่เต๋าใช้แล้วหัวรังแคมา
แต่เขาก็ดูแล
นี่
เราก็ แต่แนทรู้ไหมว่าพอผมยาวความหยิกมันก็น้อยลง
ผมสั้นก็ไม่
ใช่เดี๋ยวดูกันว่าไหนมันจะตัดได้เดี๋ยวดูกัน
เนี่ยเตยบอก
จริงๆมันต้องมีไอ้นั่นแหละเขาชื่อ
เนี่ยเตยบอกให้ว่าอันนั้นน่ะตัดไม่ได้ มันกินหัว
อันเล็ม
ไม่รู้มันบอกว่ามันคมแล้ว
อ่ะลอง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 เล็มก่อนก็ได้ลองนั่น
เอาไหม
ได้
นั่นน่าจะ อ่านี่ไปบริจาคให้เปรู
ส่งมาใส่ ใช้ได้ส่งไปเลยลูก
มันไปไปไป
เปรูเขาจะเปรูเขาจะเอาไปอ้ม
อ่ะคุรับ
กี่ปีเนี่ย
กำ กำละ ห้าสิบบาท
กี่ปี กี่ปีแล้วเนี่ยผมยาวจัง
เขาไปทำไอ้นั่น
ไม่รู้
ไม่
ไง
ตัดให้เรื่อยๆ
ลุงตัดตลอด
หมอนเข็มหมอน
กำลังว่าโอ้ยน้องปราบเอ้ยจะไปตัดร้านเขา ลุงจะพาไปตัดร้าน
เสร็จแล้วลุงก็พาไปตัดที่ร้านด้วย
<laughs> เดี๋ยวลุงจะจัดการต่อเอง
ผมเยอะด้วยนี่
เยอะ แล้วแนนรู้ไหมว่าผมเต๋าอะด้านขวาด้านซ้ายไม่เหมือนกัน
เท่ากัน
เฮ้ยข้างในมันดำ เนี่ยข้างในมันดำนะ ดู
ไหน
เนี่ย
มันก็จะดัดแล้วก็จะดูหนุ่มขึ้นด้วย
ไม่อยากหนุ่มหรอก
เออ
ดูให้เป็นผู้ใหญ่
โอ้ยอีตา
โอ้จะหกสิบแล้วยังดูผู้ใหญ่นะ
ตา อายุเท่าไหร่พี่ตุ้น
มันเกิดปีศูนย์เก้า
ห้าสิบห้ามีนานี้ห้า
ก็ไม่น่าเชื่อเนาะ อะไรวะ
ไม่เอา
เหมือนตุ๊กอะเนาะตุ๊กอะ
อืมก็จะหกสิบแล้วจะไม่
ไม่แต่บอกว่ากรุงศรีวิไลเขาไม่ไว้ผมยาวแม่ไม่เห็นหัวเขาเหรอหัวเขาล้านหมดแล้ว
มันมันคนบางที
มันดึงมันดึงมันดึง
ที่ที่บางคนนี่ตอนเนี้ยที่เขาไม่ไว้ผมเพราะว่ามันหาร้านตัดยาก ใช่ไหม
นี่เต๋าก็พูดถึงลุงมาตัด ไอ้สีสวยว่ะสีเหมือนนี่ กระรอกเหมือนแบบสุนัขจิ้งจอก มันไม่ขาวโพลนนะแม่มันไล่เหลือง
มันเทามันเทา เรียกผมเทาลูก
สาแก่ใจแกนะเนี่ยความแบบความฝันสูงสุดในรอบปีนะ
แม่ได้ทำสิบสองมี
แก
เอ้าเหมือนยายไงพี่ตู้เนาะ
อืม
คือไงเดี๋ยวแกจะตัดข้างเดียวไปอย่างนี้แล้วอีกข้างก็ปล่อยไว้
ใช่ <chuckles> ใช่
ก็เก๋ดีนะเดินไปไหนก็เป็น เป็นที่นิยม
ก็ศิลปินไง
อ่าได้นะ
ศิลปินไงอ้า
ไอ้กูอะไรเคยครั้งหนึ่งสมัย skinhead แอนแล้วมันงอกมานะ
โอ้ย
ทำเป็น
เต่าตัด skinhead ดีอะหล่อ
ไม่ทำ
อืมอืม
ใช่
ทำเป็นดอกๆเหมือนหมาไฮยีน่าน่ะเป็นเหมือนแบบ จุดๆสีน้ำตาล
อืมอืม เหมือนไอ้พวกอะไรนะ หมาหมาอะไรเรียกพันธุ์อะไรนะลุง ที่เป็นขาวดำอะ
อู้ผมหนาผมหนา
นี่เราก็จะเก็บเงินได้นะ สักสองปีเราก็มาให้ตัดทีนึงก็ได้ห้าพัน
เขาให้ทีเดียวมั้งลูกคงไม่ให้บ่อยๆนะ เขาไม่ได้บ้า เขาไม่ได้บ้ามันจะ
ก็แม่บอกว่าคนเราตั้งใจทำอะไรต้องทำอย่างนั้นให้ได้ก็ตั้งใจไว้ผมยาวแล้วก็มาให้น้าตัด
ตัดผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เรื่องโอ้ยจะปวดตะขี้แล้วแบบจำ
เอา
จำมันได้
อุ้ยผมมันหนาจริง
ต่อสิบปี
น้าแอดสิบปีแล้วเนี่ย โอ้ยเกินเกินเกินสิบปีเพราะก่อน สิบห้าปี สิบห้าปีนะ
เฮ้ยจะเหมือนในนักวิทยาศาสตร์อะอะไรวะเซอร์เออไอน์สไตน์ว่ะนี่เฮ้ยเออใช่ใช่ใช่
ไอสไตล์
เหมือนไอน์สไตน์
ไปต่อไปต่อ
หูไม่ต้องเด้อ หูนั่นไม่ใช่ห้าพันเด้อหูนะเก็บเพิ่มเด้อ
ติ่ง ติ่งออกซะเลยดีไหมวะ
ตัดแผลเลย
เดี๋ยวมึงเล็มไปเรื่อยๆเดี๋ยว
เป็นยาทวดเป็นยาทวดเลยอะ
เออมันต้องค่อยเล็มออกเพราะผมมันฟูมากว่ะ
ใช่ใช่แต่ไปเล่นลงเลยไม่ได้นะ
กว่า
นี่แหละตรงนี้แหละเข้ากรุงเทพ
ใช่
แล้วก็ไปค่อยไปต่อ
เต๋ามันมีเขานี่หว่าเนาะ
แต่ว่ามันไม่เก่ามันจร